จังหวัดลพบุรีจัดพิธีมอบรางวัลแก่สถานประกอบการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถานศึกษาประจำปี 2568 Lopburi Labour Management Excellence Award 2025 วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เวลา 13:30 น. ที่ลานกิจกรรมชั้น 2 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพล แป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลแก่สถานประกอบกิจการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และสถานศึกษาประจำปี 2568 Lopburi Labour Management Excellence Award 2025 โดยมีนายอดิศักดิ์ โกมุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี เป็นผู้กล่าวรายงาน ด้วยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้มอบหมายให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ร่วมส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมของกรมในหลากหลายด้านเป็นประจำทุกปี อาทิ ด้านความปลอดภัยในการทำงาน ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการเป็นต้น โดยมีสถานประกอบกิจการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถานศึกษาในจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมกิจกรรมในปี 2568 และสามารถดำเนินการได้ตามหลักเกณฑ์จำนวน 163 แห่งดังนี้ 1 รางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี 2568 จำนวน 25 แห่ง 2 รางวัลสถานประกอบกิจการผ่านเกณฑ์มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ หรือ มสย ประจำปี 2568 จำนวน 12 แห่ง 3 รางวัลโรงงานสีขาวประจำปี 2568 จำนวน 28 แห่ง 4 รางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานประจำปี 2568 จำนวน 18 แห่ง ในระดับประเทศ 7 แห่ง และระดับจังหวัดอีก 11 แห่ง 5 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2568 จำนวน 47 แห่ง และ 6 รางวัลดำเนินกิจกรรมแคมเปญ Safety Culture Together in the Workplace จำนวน 33 แห่ง ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรีจึงได้จัดพิธีมอบรางวัลและมอบเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถานศึกษาดังกล่าว เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติพร้อมกับร่วมกันถ่ายภาพกับประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน ที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ด้วยครับ โดยประธานในพิธีได้กล่าวชื่นชมและขอแสดงความยินดีกับสถานประกอบกิจการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถานศึกษา ที่เข้าร่วมโครงการและกิจกรรมต่างๆ อันมีวัตถุประสงค์ที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมีเป้าหมายที่สำคัญเป็นการรณรงค์และส่งเสริมให้หน่วยงานของท่านมีการพัฒนาระบบการบริหารจัดการที่ดี และส่งผลต่อคุณภาพชีวิต หวังว่าสถานประกอบกิจการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลในวันนี้ จะได้รักษามาตรฐานที่ได้รับให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืน รวมถึงนำไปต่อยอดขยายผลเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป นำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆ สนธยา ศรีดี ดำเนินรายการ สวัสดีครับ